สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ราคาที่บอกเอาไว้นะครับ จากในคลิปที่แล้วและในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่บวกจาก high เดิม ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ตอนนี้มันถึงแล้วนะครับ มันเปิดออเดอร์ให้ผมแล้วนะครับ ที่ตั้ง sell limit ไว้ ตอนนี้มัน sell ให้แล้วนะครับ มัน sell ให้แล้ว ใกล้จะกำไรแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะกำไรแล้วด้วยซ้ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ เซตจาก high เดิมบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหา target sell ขึ้นไปอีกก็ได้ หรือ high เดิมที่มันสร้างใหม่ตรงนี้ก็บวกขึ้นไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากราฟมันขึ้นไป แล้วถึงราคาที่เรากำหนดไว้ถึง sell ถ้ามันไม่ขึ้นไปก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะลงมาแล้วเปลี่ยนเป็น buy ก็ได้ เพราะนั้นเรามี target ของราคาไว้ ถ้ามันไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้ามันไปถึงเราก็ค่อยค่อยเข้า sell นะครับ แต่อย่าลืมว่าจุดเข้า sell จะต้องจะต้องให้จุดมันสวยๆด้วยนะ อย่างตอนนี้เข้า sell ได้เพราะว่า เส้นสีส้มเนี่ยมันอยู่บนแท่งสีเขียวแบบนี้นะครับ คุณกดเข้า sell ได้เลยแบบนี้นะครับผมนี่คือตัวอย่างนะ แบบนี้คือจังหวะที่น่าจะเข้า sell มากๆนะครับอ่ะเปิดอีกไม้ก็ได้นะคะนะครับ ทั้งหมดเป็นสามไม้ตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า มันสร้างยอดใหม่หรือมันกลับลงมาแล้ว ก็ให้เอาจากยอดใหม่จะยอดใหม่มันจะอยู่ตรงนี้หรือจะขึ้นไปอีกเราเรายังไม่รู้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันสร้างยอดใหม่เราก็นับขึ้นไปอีกอ่าจากยอดนั้นราคาเท่าไหร่บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ sell ที่ราคานั้น ถ้ามันไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไร มันอาจจะลงมา มันอาจจะลงไปก็ได้ ลงไปแล้วเราไปเปลี่ยนเทรด buy ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ถึงราคาของเราเราก็ไม่ได้เสียตังค์อยู่แล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับ จนกว่าเราจะเข้าออเดอร์ จนกว่ามันจะถึงราคานั้นถึงเข้าออเดอร์ เผื่อมันเผลอๆอาจจะลงไปแล้ว เราอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นเทรด buy ก็ได้ ถ้าเส้นส้มอยู่บนกราฟอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันไปถึงราคาที่เรากำหนดไว้ก็ค่อยเข้า sell ค่อยเข้าออเดอร์ ค่อยพิจารณาที่ว่าออเดอร์ดูดูอ่า indicator อย่างอื่น อาร์ เอส ไอ เกิน ห้าสิบสี่ไหม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าไหม หรืออะไรประกอบกันนะครับ ถ้ามันไม่ไปถึงราคาที่ ถ้ามันไม่ไปถึงราคาที่ เราตั้งเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้ามันไปไม่ถึงราคาที่ตั้งเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือถือว่าเราก็มี target ราคาไว้ แต่ถ้ามันไปถึงก็คือเรามีโอกาสที่จะเข้าไปเปิดออเดอร์ และสามารถที่จะเก็บกำไรดักทำกำไรได้นะครับผม แต่ลืมว่าจะต้องห่างจากเส้นส้ม อี เอ็ม เอ ขึ้นไปพอสมควรนะครับ ในการที่จะเข้า sell นะครับ แต่คลิปนี้ก็คือให้ดูผลลัพธ์จากสองคลิปที่ผ่านมาที่สอนว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับผมจากสูตรที่สอนไปล่าสุดสูตรใหม่นะครับ ผมว่ามันสามารถเป็นไปได้ แล้วก็สามารถที่จะหาจุดเข้าออเดอร์ของเรา และสามารถที่จะดักทำกำไรได้นะครับผมก็ให้ดูตามนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ลองเอาไปฝึกทำดูนะครับ หา high เดิมบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาได้เท่าไหร่ เราเอาราคานั้นเป็นที่ตั้งบริเวณนั้นเป็นจุด rebound จุดกลับตัวของกราฟ แล้วเราก็เข้า sell ที่ราคาบริเวณนั้นนะครับ หรือถ้าจะ Buy นะครับ จากจุดอ่า อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ลบลงไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยเข้ารอที่จะเข้า buy ถ้ามันมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปนะครับผมแต่ถ้ามันกลับมาเมื่อไหร่ที่ราคานี้ เราค่อยเข้าออเดอร์นะครับผม เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ สมมุติอย่างตรงเนี้ยถ้าเราคิดไว้อ่าราคา target สมมุติขวามือตรงนี้สีน้ำเงิน ศูนย์จุดหนึ่งจุดสามสี่แปดเก้าศูนย์ ตรงนี้เนี่ย เราตั้งไว้ว่าเอ๊ะถ้ากราฟมาถึงราคาบริเวณนี้เราจะ buy นะแต่ถ้ามันไม่มามันกลับขึ้นไปก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องเข้า buy เราก็ไม่ได้เสียอะไรเพราะเราไม่ได้เปิดออเดอร์นะครับผม จนกว่ามันจะมาถึงราคาที่เราเล็งเอาไว้เราค่อยเข้าออเดอร์แบบนี้นะครับผมแล้วค่อยที่จะดักทำกำไรเป็นขั้นๆลงมานะครับผมหรือถ้ามันขึ้นไปอีกก็ดักทำกำไรอีกขึ้นไปอีกก็ดักทำกำไรอีกนะครับผมถ้ามันไปไม่ถึงลงราคาก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้รอจนกว่ามันจะไปถึงราคาเราถึงจะเข้าออเดอร์นะครับหรืออาจจะดูว่าเอ๊ะพิจารณา buy หรือเปล่าหรือว่า sell รอ sell หรือว่าจะรอ buy อะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่ต้องรอให้มันไปถึงราคาที่เราวิเคราะห์คิดคำนวณออกมานะครับผม ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคแล้วครับ